ป๊าด พี้ หม่องนี้อีกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เปิดผ้าอบพบแต่เห็ดนี่แหละ ดอกงามๆ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ เห็ดหลังแหล่ ข้อยเคลียร์ถืกเห็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย ดอกบักงามหนึ่ง พี้ ดอกหนึ่งจ้ะ หลายดอกอยู่เด้อหมู่นี่พี่น้อง พี้ อุ้ย ถืกกินไปครึ่งหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกดีๆ งามๆ เลย หมานๆ อีกแล้วอีเผิ้ง ได้หลายดอกเลยอยู่นี่ อุ้ย หมู่นี่ว่าเป็นสิบๆ ดอกพี่น้อง จ้า เห็ดที่หาได้หาหมานของเฮามื้อนี้ เกือบเต็มกะต่าอยู่เนาะจ้า อ้าว โชคหมาน โชคหมาน สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกา 66 เนาะจ้า พามาเลาะป่าบ้านเปือย อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิมาจอบเบิ่งเห็ดขาวดินนะพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำหมอกเพิ่นสิออกบ่เนาะจ้ะ เที่ยวก่อนนี่ฝนตกแฮง รอบนี้สิเป็นจั่งใด เอ้า ไปเบิ่ง ไปติดตาม ย่างนำก้นกันคือเก่าจ้า มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้อง ปาด สองดอกแรกแหกหมาน เข้ามากะหมานโลดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยังหนุ่มๆ อยู่เด้ ยังหนุ่มๆ อยู่เด้นี่ โอ้ย สองดอกพี่น้อง สองดอก สองดอก นั่น อีเผิ้งหมานแล้ว อีเผิ้งหมานแล้วพี่น้อง ดอกน้อยๆ <laughs> กิ่งคมลอม เน่าจ้อย ได้ดอกเดียว โอ้ย วางแต่เห็ดขาวดิน สามสี่ดอก ดอกบ่งาม พี้ ได้บ่น้อ บ่ได้จ้อย ได้ดอกเดียว โอ้ เห็ดหลังแหล่ เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง นั่น ดอกงามอยู่ พ้อก่อนอันนี้เน่าไปสามสี่ดอกพุ้นน่ะ เอาบ่ได้ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย สุดยอดเลย เด้อ ข้อยว่าข้อยเคลียร์ถืกเห็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย ดอกบักงามหนึ่ง พี้ ดอกหนึ่งจ้ะ หลายดอกอยู่เด้อหมู่นี่พี่น้อง พี้ อุ้ย ถืกกินไปครึ่งหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกดีๆ งามๆ เลย หมานๆ อีกแล้วอีเผิ้ง ได้หลายดอกเลยอยู่นี่ อุ้ย ดอกงามๆ เลยเด้อจ้ะ นี่ ป๊าด พี้ หม่องนี้อีกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เปิดผ้าอบพบแต่เห็ดนี่แหละ ดอกงามๆ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ เห็ดหลังแหล่ โอ้ย หมู่นี่ว่าเป็นสิบๆ ดอกพี่น้อง โอ้ย เน่าถิ่มกับแบบหลายหนึ่ง เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องพี่ ดอกนี้สิเอาได้อยู่บ่ ใต้ใบตองก็มี ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง อุ้ย เอาได้อยู่ ดอกนี้ก็โอ้ย เกือบเฒ่า เบิ่งเด้อ นี่ พี่มาพี่ อีกสอง อีกสอง อุ้ย หมู่นี่ใหญ่แฮงเด้อจ้ะ เน่าถิ่มก็หลายดอกเลย แต่ว่าบางหม่องก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ นั่น ดอกนี้ก็เฒ่า เสียดายแฮง อีกจักดอก พุ้น ดอกขาวๆ โอ้ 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 สองดอกพุ้นเด้พี่น้อง พี่ เอาดอกนี้ก่อน ใส่ได้บ่ แมงเจาะ พุ้นดอกหนึ่ง อุ้ย เน่าถิ่มก็มีดอกน้อยๆ ดอกนั้นเอาบ่ได้ล่ะ เอาได้บ่น้อพี่น้องดอกนี่ โอ้ย เฒ่าขึ้นล่าจ่อย ดอกบักใหญ่หนึ่ง เสียดายแฮง มาแต่ไกลพี่น้อง อุ้ย เอาได้บ่น้อ เอาได้บ่น้อบาดนี่ นี่ นี่ อ๋อ เสียดายแฮงพี่น้อง เอาบ่ได้จ้อย เอาดอกพี่ เอาได้แน่ แน่นอน ดอกนี่ มาเด้อ ได้บ่นี่ เห็ดไข่เขียว โอ้ย พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วจ้า อู้ เห็ดขาวดินดอกนี่ ดอกงามอยู่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง งุ่มๆ เลย อย่างอ้อๆ เลยเนาะ เพีย พี่ ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ บ้านเฮานี่ละ แกงแซ่บป่นแซ่บ มันๆ อีกดอกแล้วจ้า จังๆ เจอ จังๆ เจออีกดอกนี่ เห็ดขาวดิน ข้างหลังอีก ได้บ่น้อดอกนี่เนาะ เน่าจ้อย ย่างไวเลยพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พี่ มีหมู่มีพวกอีกบ่น้อ ดอกหนึ่งอยู่นี่ โซนนี่หลายแต่เน่าเลยพี่น้อง เห็ดหลังแหล่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เน่าถิ่มเบิด เบิ่ง เห็ดขาวดิน ทางนี้ก็เน่าคือกันจ้ะ เห็ดขาวดินก็ได้เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น เน่าเบิดเลย เสียดายแฮง เอาได้บ่ ได้อยู่ แมงกินไปครึ่งหนึ่งนี่ ดอกนี้สิเอาได้บ่น้อนี่เนาะ แมงเจาะ เด้ เห็ดช่วงนี้ก็สิเป็นแมงเจาะดอกพี่น้อง ส่วนมากก็ได้ เห็ดเพิ่นออกน้อย เพิ่นก็เล็งกันติล่ะ ผู้ใดก็ได้ แต่เฮายังอยากเนาะพี่น้อง นี่ เอาบ่ได้จ้อย มดเจาะกินจนเบิด อุ้ย เน่าหลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกเน่าๆ โอ้โห โอ้ ก็สิของเครือเด้นี่ นี่ยังแก่นอยู่ แต่ว่าดอกบ่สภาพบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง นั่น มา มา เอาเห็ดหลังแหล่แล้วก็มาเอาเห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ดอกนุ่มๆ งามๆ เลยนี่ มึงแน่ อุ้ย สะออนบ่ สะออนบ่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง เอ้า ใส่กะต่ากันจ้ะ ดีอยู่พี่ เอาได้บ่น้อ อุ้ย เอาแข็งอยู่ดอก โอ้ย เห็ดขี้ไก่เดือน เห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง บานแผ่แว่อยู่พี่ สองดอก ขาวแผ่นเวน แผ่นเวน แล้วมันแม่นเป็นเวนพี่น้อง พี่ ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดขาวดินนะจ๊ะ นี่ อีกดอกข้างๆ กัน ใช้งานได้ไหม พิสูจน์เบิ่ง สองดอกจ้ะ สามพุ้นแล้ว แต่ว่าสิเอาได้เบิดบ่ สิเอาได้เบิดบ่ นี่ อีกสามจ้ะ สี่พุ้นน่ะ มา เก็บทีละดอกก่อน อุ้ย งามอยู่เด้ ห้าดอกพุ้นพี่น้อง หกดอก แต่ว่าดอกน้อยเนาะ แมงกินกับปานนั้น เพีย เจ็ด แปด เก้าดอก แม่นหมู่เดียวกัน 9 10 11 12 12 ดอกพุ้นละพี่น้อง โอ้ย มาเก็บนำข่อยเด้อ เห็ดขาวดิน ออกหมู่ใหญ่ดีอยู่เด้อจ้ะ เพีย ดอกน้อยๆ เพิ่นแมงกินเบิด อยู่นี่สี่ดอกแล้ว สี่ ห้า ห้าดอกก็เด้อ ห้าดอก หกดอก พี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 อุ้ย แปดดอก แปด พี่ เก้า 10 พี่ 10 11 ดอก เพีย 12 ดอก เอาได้ 13 ดอกเน่า อุ้ย 13 ดอกแล้วพี่น้อง 14 ดอก พุ้นน่ะ 15 ดอกนั่น ถืกกินแม่ 15 อุ้ย เห็ดหลังแหล่เป็นหมู่เลยพี่น้อง เห็นไหม เห็ดหลังแหล่ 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 นี่ อีกสามดอกจ้ะ เห็ดหลังแหล่ มาดที่โถ มาแล้ว มาแล้ว พี่ ดอกน้อยๆ เพิ่นก็มี นี่ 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 ห่วย คือออกดีแท้หึ มีอีกแล้วบ่พี่น้อง ซอยข่อยกันหาเด้อ ดอกนี่ โอ้ย เห็ดหลังแหล่ แต่ว่าถืกเจาะสีขาวไปเกือบเบิดเลย มดกินพี่น้อง สองดอกงามๆ เลย ตัดขา หลายดอกเลย พี่ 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 เอาได้บ่เนาะ ดอกนั้นเน่าละ อู้ย เน่าหลายแฮง หลังแหล่ โอ้ย มดกิน ว่าเฒ่าเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ มดกิน มดกิน นี่ เดี๋ยวดอกหนึ่งบานเพแหว่อยู่พี่ งามงาม เบิ่งแน่ จ้า เห็ดที่หาได้หาหมานของเฮามื้อนี้ เกือบเต็มกะต่าอยู่เนาะจ้า อ้าว โชคหมาน โชคหมาน มื้อนี้ก็พาย่างป่าหัวหยองคือเก่าล่ะพี่น้อง หมานใส่ได้อยู่เนาะจ้า เกือบเต็มกะต่ากะบุงอยู่เนาะ เอา ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสิได้พ้อกับยายกะต่าใหญ่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้า จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ